เพื่อนได้ของบำรุงสมองมาคุณหมอบอกให้กินตับ ป้าไม่ค่อยกินบ่อยเท่าไหร่ นี่ก็ บำรุงสมอง กินกับโยเกิร์ตได้ไก่มาค่ะ ราคา สองร้อยบ้านเรา มัน ลดราคานะ นี่ก็ถั่ว ผักเขียวก็บำรุงสมอง บำรุงไว้ก่อนค่ะ ความจำมันก็จะดีแล้วเดี๋ยวนี้ ไก่กับตับก็จะแบ่ง เป็นถุงๆแบบนี้แหละ เพื่อนๆแล้วเขียนไว้ ค่อยหยิบเอามาทำกินง่าย กินมื้อหนึ่ง นี่ถั่วก็ใส่ กระปุกไว้ ตู้แช่แข็งค่ะ กล่องโฟมถ้าหน้าหนาว มันค่อยไม่ได้ขึ้นลงไปข้าง ไอ้ ไอ้ข้างบนห้อง อยากได้ เราก็มาหยิบเอาตรงนี้เลยค่ะ ง่ายๆ นี่ <laughs> ตู้แช่แข็งด้านนอกนี่มาวางไว้แถวนี้ก็ได้เพื่อนๆ ต้องใส่ไอ้ กล่องนะ นกค่อยจะไม่มากิน ตอนนี้ ลบสิบเก้าค่ะเพื่อนๆ อากาศ นี่ค่ะเพื่อนๆ เวลาเราจะเอาของ เราก็มาเอาอยู่ด้านนอกนะคะ วันนี้ป้าจะทำน้ำยาขนมจีนไก่ใส่ตับ ลูกชายเขาจะมาหาอีก ก็ปิดไว้อย่างนี้ โอ้ลมแรงวันนี้ ทำน้ำยาขนมจีนไก่กับเพื่อนๆ นี่ล้างด้วยเกลือแล้วนะ นี่ปลาร้า นี่ก็เส้นลูกชายจะมาพรุ่งนี้ ใส่ไก่เข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวไอ้พริกใส่ทีหลังแฟนเขาไม่กิน และป้าก็จะไปปั่น ป้าจะกรองให้น้ำมันใสก่อนค่ะ ป้าทำกับข้าวนะคะ ใช้หม้อใช้ถ้วยเยอะแยะเลย <laughs> มันจะได้ดูสะอาด ไอ้เพื่อนคงสงสัยว่า เอ๊ะทำไมครกเธอสกระปรกไม่ใช่นะคะ อันนี้คือต้นตาลเขาทำเป็นครก แล้วมันก็มีหลายสี เราคิดว่ามันมีหลายสีเอานะเพื่อนๆนี่ไก่นะป้าโขลกเอานะ ไม่ได้ปั่นถ้าปั่นแล้วเนื้อมันจะเละ นี่เคี่ยวกะทิเราก็จะใส่ เครื่องลงไป กะทิยี่ห้อนี้ข้นดีดีเพื่อน เดี๋ยวจะใส่ไก่ลงไปแล้วค่ะ คงจะอร่อยน่าดูเลยนะ นานนานกินเป็นปีแล้วค่ะ ได้ลืมจนได้เพื่อนๆ <laughs> ต้องมาใส่ทีหลัง ใส่ทีหลังก็ไม่เป็นไรเนาะ หอมฉุยเลย นี่ ใส่ทีหลังก็ไม่เป็นไร เนี่ยมันจะได้มีสีสัน สีสวยไหมคะเพื่อนๆ ใส่ปลาร้าเข้าไป ดูเหมือนไหม <laughs> ดูเหมือนน้ำยาขนมจีนไหมคะ มันมีสองยี่ห้อค่ะ ป้าจะต้มสองครั้งนะ อันนี้ เป็นขนมจีนเลย เส้นมันจะนุ่มเหมือนวุ้นเส้นน่ะ คล้าย วุ้นเส้น มีห่อเดียวเอาไว้ให้ลูกชาย ป้าก็จะกินตัวนี้ ตัวนี้มันจะแข็ง แข็งหน่อย ขนมจีน